ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงที่มาว่า เอ๊ะทำไมอยู่ดีมาทำ
วัตถุมงคลได้
วัตถุมงคลมาสายธรรมะได้ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับรายการใหม่ ปีใหม่เริ่มศักราชใหม่ เรา CHENYAA ก็มาพร้อมกับโปรเจกต์ใหญ่ก็คืออย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้ข้างหน้าของทุกคนในตอนนี้นะคะ อาจจะได้เห็นในคลิป commercial เปิดตัวของเราไปแล้วที่เราโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะคะ
ว่า เรามาในรายการที่ชื่อว่าตึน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  ตึนตึน
เรามาในชื่อรายการใครๆก็ทำได้
เมื่อ2วันที่แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปพบพระอาจารย์ที่ทางบ้านเราเคารพนับถือมากที่เชียงราย วัดพระธาตุแม่เจดีย์ที่จังหวัดเชียงราย ทาง CHENYAA ก็ได้ขอบารมีท่านพระอาจารย์ถวัลย์ท่านก็ได้เมตตาช่วยให้วัตถุมงคลเราแบบประสบความสำเร็จให้มีความศักดิ์สิทธิ์ให้มากขึ้น
ขอให้มีคนนิยมเยอะๆเนาะ
สาธ
ขายมันเทน้ำเทท่าเนอะ
ุ
พระเครื่อง
ถ้าใครอยากเห็นความอลังการของพระเครื่องแล้วก็พระเก่าๆที่วัดท่านเก็บไว้
เก็บไว้แล้วก็นำมาทำไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เป็นอะไรที่เราหาดูได้ยากมากเลยให้ทุกคนสามารถเข้าชมได้ฟรี
ใช่
ก็ถ้าใครสนใจได้มีโอกาสไปเชียงรายเมื่อไหร่โควิดหมดทุกอย่างเปิดแล้วสามารถแวะเที่ยวแวะเยี่ยมชมแวะทำบุญได้กับวัดพระธาตุแม่เจดีย์นะคะทุกคน
ใช่เราก็ได้ความเมตตาจากทางครูหวีเปลี่ยนชีวิตด้วยการสวดมนต์ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับครูหวีหรือใครที่ปฏิบัติตามสายของหลวงปู่ดูต้องรู้จักครูหวี
ต้องรู้จักครูหวีแน่ๆเพราะคุณแม่เราก็เป็น
ต้องรู้จักครูหวีใช
FC ครูหวีเหมือ่นกัน
สิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยเราก็อยากจะทำงานเพื่อถวายหลวงปู่ดูท่านด้วยครูหวีท่านก็ได้เมตตากับทาง CHENYAA เราในการทำนี้ขึ้นมาก็ขอน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามาและครูหวีด้วยเสียงก้าวนะคะสาธุค่ะ
วัตถุมงคล สาธุค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะครูวี
ขอบคุณนะคะที่ให้ความเมตตากับทาง CHENYAA เรามากๆสาธุค่ะ
ใช่ สาธุสนใจอยากรู้ข้อมูลหรืออยากรู้อะไรก็ได้ไม่ต้องบูชาก็ได้ก็ถ้าอยากรู้อยากสอบถามอะไรก็ทักมาคุยกับทาง CHENYAA ได้เรามีแอดมินนั่ง standby รอทุกคนอยู่เลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอบคำถามได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ใช่ใครสนใจใครเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แล้วก็อยากทำบุญร่วมกันมีจิตศรัทธาอยากร่วมบูชาวัตถุมงคลของทาง CHENYAA ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะตอนนี้เรายังมีราคา special พิเศษอยู่นะคะก็คือบูชาลูกแก้วหลวงปู่ดูไซส์100ก็ได้80ก็ได้ 50ก็ได้ก็คือเราก็คือแถม
ใช่ค่ะ 50 กำไรลูกประคำหินพลังจักรวาลบวกเหรียญพระแก้วทิพย์หลวงปู่ดูนะคะ
แถมนี้ด้วยค่ะทุกคนพวงกุญแจนะโมพุทธายาพระพุทธเจ้า5พระองค์
ใช
ฟรีไปอีก่ในราคา399 บาททุกคนไม่ต้องซื้อค่ะคนซื้อลูกแก้วบูชาลูกแก้วหลวงปู่อย่างเดียวแถมนี่เลยค่ะ3อย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ฟรีเลยค่ะทุกคนไม่ต้องไปซื้อแยกค่ะแพงตอนนี้ยังเป็นราคาโปรอยู่สนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะบูชาชิ้นไหนก็ได้ก็คือส่งฟรีทั่วประเทศไทยเท่านั้นนะคะล็อตนี้ก็ลูกค้าก็เริ่มสั่งซื้อกันไปประมาณนึงแล้วถ้าหมดล็อตนี้เราก็จะสั่งล็อตใหม่ต้องใช้เวลาดังนั้นถ้าใครอยากได้ด่วนก็รีบเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อือฮึ ของมีจำนวนจำกัดมากๆนะคะเซตนี้
ใช่ค่ะ ถ้าหมดแล้วเราสั่งล็อตใหม่เราก็ต้องนำไปทำพิธีใหม่เริ่มต้นทุกอย่างทุก
อือฮึ
process เหมือนเดิมดังนั้นทุกอย่างก็จะใช้เวลาแต่ไม่นานเกินรอแน่นอนนะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
เพราะเราต้องการให้วัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ที่เราทำงานให้ท่านอยู่นี้ต้องทำพิธีให้ถูกต้องทุกครั้งถ้าเราไปทำพิธีใหม่ๆอะไรเราจะต้องโพสต์ภาพโพสต์พิธีการให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนเพื่อให้ทุกคนสบายใจว่าบูชาไม่ว่าจะล็อตนี้ล็อตหน้าล็อตใหม่ๆ
อือฮึ แล้วต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆถูกต้องและได้ส่วนหนึ่งจากการที่เราได้ให้ทุกคนบูชาวัตถุมงคลจากทาง
ทุกอย่างก็จะต้องเป็นพิธีการที่เหมือนกันทุกครั้ง
CHENYAA เราจะหักส่วนนั้นเอามาไว้ทำบุญเพื่อถวายหลวงปู่ดูและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะก็
ดังนั้นก็คือถ้าทุกคนได้บูชาแล้วเรามีชื่อของทุกท่านอยู่เวลาเราตัดรอบเมื่อไหร่เรานำรายได้ส่วนนั้นไปทำบุญเราก็จะเขียนชื่อของทุกท่านลงไปที่นั่นด้วยแล้วเมื่อไหร่ที่เราได้ทำเดี๋ยวเราจะโพสต์ทางเพจของ IG Facebook แล้วก็ทางไลน์ให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคนสบายใจได้เลยว่ารายได้ของทุกท่านส่วนหนึ่งที่ทุกท่านบูชาเราจะนำไปทำบุญถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่ดู
อือฮึ อือฮึ หรืออาจจะเอาส่วนหนึ่งไปทำบุญไปทำเป็นการช่วยเหลือในจุดต่างๆจาก
ทางสาธารณะหรืออะไรก็ขอให้ดูเป็นโปรเจกต์ไปแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแจ้งทางเพจให้ทุกคนได้รับทราบนะคะสบายใจแน่นอนค่ะ
ทางสาธารณะ ติดตามอือฮึใช่ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าเป็นการบูชาแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยใช่ค่ะ
ทำบุญไปด้วยกัน ร่วมกันทำบุญถวายหลวงปู่ดูพรหมปัญโญไปด้วยกันนะคะ
และรวมไปถึงกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะคะสาธุค่ะใช่ค่ะ
ใช่กับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ แล้วก็ มีคำถามอะไรอยากรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมยังไม่ซื้อก็ได้แต่ว่ามาขอพูดคุยไว้ก่อน
อือฮึอยากหาข้อมูลอือฮึ
อยากปรึกษาอยากจะมาถามไถ่ก็ทักมาที่ไลน์ CHENYAA หรือว่าทางเพจของ CHENYAA Facebook IG ของ CHENYAA ได้นะคะ
ใช่ค่ะอือฮึ
เพราะว่าก็มีลูกค้าหลายท่านก็ซื้อ ยกเซตแล้วเขาก็แบบโอ้ดีจัง
อืม
ได้ของไปแล้วก็แบบก็ชมเราด้วยแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณนะคะแบบแพ็คดีมากแพ็คของสวยมากประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็
ขอบคุณนะคะ อือหือ
happy ตรงที่เป็นหลวงปู่ดู่แล้วก็ได้ปฏิบัติตามศาสตร์อย่างที่เราตั้งใจว่าเราอยากจะเผยแพร่ช่วยงานหลวงปู่แล้วก็เผยแพร่ศาสตร์หลวงปู่ไปความตั้งใจของ CHENYAA ก็คือแพร่ไปทั่วโลกค่ะทุกคนจะทำให้ดีที่สุดค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
ร่วมงานช่วยกันกับครูบีนะคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเสียงเก้าค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สิ่งใดที่ทางเราสองคนและทาง CHENYAA ได้กระทำได้ล่วงเกินหรือได้พูดไม่ถูกไม่ควรที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อองค์หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านและคนดูทุกท่านค่ะทุกคนถ้าเราทำอะไรที่ผิดพลาดไปทางเราก็ขอขมา
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วทุกคนทุกท่านด้วยนะคะก็
ขอเข้ามาขอโทษนะคะติชมได้นะคะทาง CHENYAA ทางจ๋ากับจินนี่ก็จะปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องมีอะไรแนะนำเป็นข้อมูลเก็บความรู้ที่จ๋าไม่รู้จินนี่ไม่รู้ก็แนะนำมาได้จ๋ากับจินนี่ก็จะนำไปปรับใช้นี่คือสิ่งที่เราอยากจะกล่าวถึงที่มา
ขอขมาขอโทษนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ อือหือ ของว่าประวัติของเราโดยคร่าวๆว่าทำไมที่มาถึงเราถึงมาทำแบบจุดนี้ได้
ทำไมเราถึงใช่ทำไมถึงต้องเป็นหลวงปู่เทปต่อไปอาจจะมีการพูดคุย interview Q&A หรือว่าอาจจะพาไปมูไปอะไรที่ไหนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
อื ม ใช่ค่ะ
ใครๆก็ทำได้จะพยายามอัปเดตให้ได้มากกว่าปกติของช่อง CHENYAA
ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ
ใช่ค่ะยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ใครสนใจสั่งซื้อบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญทำบุญร่วมกันกับทาง CHENYAA ก็รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเราจะพุทลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะคะถ้าเป็นไลน์ก็คลิกเข้าไปก็จะเป็นรูป pop-up ขึ้นมาจะเป็น QR code ให้เราสแกนจะในเฟซอ่ะฮะ
QR code ก็สแกนหรือถ้าสแกนยุ่งยากก็เข้าไปที่ ad นะคะ เข้าไปที่แอป Line แล้วก็คลิก add เดี๋ยวให้จีนี่ทำคลิปสั้นให้ดูก็ได้เป็นคลิก
อือฮึ
add แล้วก็เขียนว่า add ตัว add แล้วก็ CHENYAA CHENYAA นะคะ ก็เจอเลยโลโก้ร้านจะขึ้นมาแล้วก็ add มาทักพูดคุยกับทางร้านสั่งซื้อสินค้าได้
ใช่ค่ะ
หรือถ้าใครสนใจอยากจะคลิกสั่งซื้อผ่านเว็บเลย ก็คลิกตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ CHENYAA ก็พูดเยอะไปเลยนะเทปนี้ก็
ขอ ใช่ค่ะก็ฝากขอฝากด้วยนะคะทุกคนก็
ขอฝากด้วยนะคะทุกคน
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสาธุนะคะ
บ๊ายบาย สาธุค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคน